ทำนายความฝัน ฝันเห็นเมืองพญานาค ฝันเห็นเมืองพญานาคแปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ออราเคิลทำนายดวงค่ะ เอียมัส พระแม่ธุรคา จักกะที่ท้องนะคะ เอ่อ เป็นจักกะชื่อว่าอะไร สวัสติฐานา ราจัส เสือล่าเหยื่อ มีอันตรายบางอย่างที่ว่าคุณน่ะกำลังจะเผชิญน่ะ ไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนน่ะ มันเหมือนคุณเป็นคนที่ มีสองบุคลิกในตัวนะ มันเหมือนคุณน่ะเป็นคนที่มีสองบุคลิกในตัว อีกด้านหนึ่งอ่ะคุณเป็นคนที่รักสันโดษอ่ะ แต่อีกด้านหนึ่งคุณก็เป็นคนที่ชอบสังคม เหมือนคุณน่ะมีสอง มีสองบุคลิกในตัว แต่ว่านี่คือไพ่เพชรน้ำ เพชรน้ำเอกนะคะ เพชรน้ำเอก เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ แต่เหมือนคุณน่ะ เป็นคนมีสองบุคลิกนะ ที่ สิ่งเนี้ยมันทำให้คนน่ะ เข้าใจคุณยาก เพราะคุณเป็นคนมีสองบุคลิกในตัว คุณเอาแน่เอานอนไม่ได้ ดูเหมือนคุณจะเป็นคนใจร้อนนะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางครั้งคุณก็โมโหร้าย บางครั้งคุณก็ใจเย็น ในบางวัน ในบางวันนะ ในบางวันเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกแบบ เออ รู้สึกแบบเฉยๆอ่ะ แต่ในบางวันเนี่ย คุณก็รู้สึกแบบหงุดหงิดน่ะ เหมือนคุณเป็นคนที่ เอ่อ อารมณ์แปรปรวนง่าย คุณมีศัตรูนะ เนี่ย คุณมีศัตรูคิดร้าย แต่คุณน่ะไม่ต้องกลัวหรอก ด้วยอำนาจบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะสามารถเอาชนะและปราบศัตรูได้ ด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่จักระที่สอง เป็นรูปสตรีกำลังเต้นระบำด้วยความสนุกสนานและงดงาม คือคุณน่ะเป็นคนที่ กระเพาะแข็งแรง เป็นคนที่ทำอะไรจริงจังกับชีวิต มันเหมือนคนเต้นรำอ่ะ ก็คือต้องเต้นตั้งแต่ต้นเพลงจนจบ ก็คือเต้นตั้งแต่เพลงเริ่มจนเพลงจบ คือคุณอ่ะเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเนี่ย คุณตั้งใจแน่วแน่ คุณไม่กลัวใคร ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคกันนะคะ ได้ไพ่พระแม่ค่ะ ได้ไพ่ฮาร์โมนีค่ะ เลขนำโชคเนี่ยก็คือว่าคุณอะซื้อเลขไหนก็ได้ที่คุณชอบ คุณซื้อเลขไหนก็ได้ที่คุณชอบ ซื้อเลขไหนก็ได้ที่หนึ่งคุณชอบ ให้เล่นเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เป็นหลัก คุณซื้อเลขไหนก็ได้ที่คุณชอบ แต่ถ้าจะเล่นตามตามให้เล่นอันนี้คือใจอ่ะกับสมองสมองและใจ ให้เล่นเลขที่ใจต้องการสมองชอบ เห็นเลขไหนอ่ะก็ใจชอบอ่ะก็ซื้อได้เลย หรือจะเล่นเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้ อันนี้เป็นไพ่พระแม่นะคะ ก็คือว่าคุณจะต้องไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันถึงจะมีดวงต้องบนค่ะ ท่านใดก็ตามที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะ